สวัสดีค่ะ สำหรับการลงทะเบียนเพื่อเข้ากลุ่ม Carpool ถือเป็นหัวข้อการใช้งานหลักอีกส่วนหนึ่งของโปรแกรม Carpool เมื่อผู้ใช้งานที่สมัครเป็นผู้โดยสารได้สมัครเข้าร่วมโปรแกรมเบื้องต้น และผ่านการคัดกรองแล้ว แอดมินจะส่ง Username และ Password สำหรับเข้ากลุ่ม Carpool ให้ทางอีเมลสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อเข้ากลุ่ม Carpool กันค่ะ เมื่อผู้ที่สมัครเป็นผู้โดยสารที่ผ่านการคัดกรอง ได้รับ Username และ Password เข้ากลุ่ม Carpool แล้ว ให้เข้าโปรแกรมและล็อกอินเข้าระบบ ก็จะเห็นเมนูแรกคือกำหนดจุดขึ้นรถ โดยในคลิปนี้แอดมินจะแนะนำการใช้งานการลงทะเบียนเข้ากลุ่ม Carpool ผู้โดยสารกันค่ะ ในส่วนของเมนูแรกคือ การกำหนดจุดขึ้นรถและลงรถ จะเป็นเมนูที่ทางผู้โดยสารกำหนดจุดขึ้นรถไปยังที่ทำงานหรือโรงเรียน และจุดลงรถหลังจากกลับจากที่ทำงานหรือโรงเรียน ซึ่งอาจจะกำหนดเป็นจุดเดียวกัน เช่น ที่บ้าน หรืออาจจะออกจากบ้านที่อยู่ในซอยมายังถนน และกำหนดจุดขึ้นรถฝั่งหนึ่งของถนน และกำหนดจุดลงรถอีกฝั่งหนึ่งของถนน เพื่อความสะดวกในการรับและส่งของคนขับ โดยจุดขึ้นรถลงรถ สามารถค้นหาผ่านช่อง Search ข้อมูลที่มีคำว่า สถานที่จาก Google Map หลังจากกำหนดจุดขึ้นรถและลงรถเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดปุ่มบันทึกข้อมูลค่ะ เมื่อผู้โดยสารกำหนดจุดขึ้นรถและลงรถแล้ว ให้ไปยังเมนูต่อไปคือ เมนูค้นหาคนขับกำหนดวันเดินทาง เมนูนี้จะค้นหาคนขับและกำหนดวันเดินทาง ซึ่งโปรแกรม Carpool กำหนดวันเดินทางขั้นต่ำ 4 วัน และต้องจองล่วงหน้า 1 วันสำหรับการเข้ากลุ่ม Carpool ครั้งแรก ทางหน่วยงานของท่านจะแนะนำวันเดินทางครั้งแรกขึ้น ขอให้กรอกข้อมูลวันดังกล่าว เพื่อให้เกิดการจับคู่เข้ากลุ่ม Carpool พร้อมกัน และผู้โดยสารต้องกำหนดรูปแบบการเดินทาง ซึ่งมีให้เลือกแบบไปกลับ หรือเดินทางไปอย่างเดียว และหน้าจอจะมีปฏิทินให้ทางผู้โดยสารกำหนดวันเดินทาง หรือสามารถเพิ่มวันเดินทางได้ที่ปุ่มเพิ่มวันเดินทาง เมื่อกดเลือกวันเดินทาง จะมีจุดสีแดงหน้าวันที่ผู้โดยสารเลือกไว้ จุดสีแดงนี้หมายความว่ายังไม่มีคนขับยืนยันการเดินทาง เมื่อกำหนดวันที่ได้แล้ว ให้ผู้โดยสารกดปุ่มค้นหาคนขับ จะมีป๊อปอัพแสดงข้อมูลจำนวนวันที่เดินทาง รูปแบบการเดินทาง วันที่เดินทาง ให้ผู้โดยสารดูรายละเอียดอีกครั้ง หากถูกต้องให้กดยืนยัน เมื่อกดยืนยันค้นหาคนขับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการค้นหาคนขับที่มีรัศมีเส้นทางผ่านจุดที่ผู้โดยสารกำหนดจุดขึ้นรถไว้ เมื่อระบบค้นหาคนขับเจอ ผู้โดยสารสามารถเลือกคนขับมากกว่า 1 คนได้ ในกรณีที่ไม่พบคนขับ ให้ทางผู้โดยสารรอ 2-3 วัน และเข้ามาทำการค้นหาคนขับใหม่อีกครั้ง หากยังไม่พบคนขับอีก ให้ผู้โดยสารติดต่อมาทางแอดมิน เมื่อพบคนขับ ระบบจะแสดงรายละเอียดคนขับ เช่น รูปภาพหน้าคนขับ ชื่อ จำนวนที่นั่ง ค่าโดยสาร ระยะทาง และแผนที่จากจุดออกรถคนขับไปยังผู้โดยสาร เพื่อเป็นข้อมูลให้ผู้โดยสารตัดสินใจเลือกคนขับ ผู้โดยสารสามารถเลือกเข้ากลุ่ม Carpool โดยกดที่ปุ่มเพิ่มรายการของคนขับที่สนใจ ในกรณีที่เป็นการเข้ากลุ่มครั้งแรก หรือแต้มไม่พอให้ทางผู้ใช้งานชำระเงิน ตามบัญชีที่แจ้งไว้ตามลิงก์ด้านล่าง และเมื่อชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถเข้าเมนูแจ้งการชำระเงิน เพื่อเติมแต้มเข้าระบบ เมื่อกดเข้ามายังเมนูชำระเงิน ผู้โดยสารสามารถแจ้งการชำระเงินเข้าระบบ โดยใส่ข้อมูลการชำระเงิน เช่น จำนวนเงินโอน วันที่โอนเงิน เวลาที่โอนเงิน พร้อมแนบหลักฐานการชำระเงิน ผู้โดยสารสามารถติดตามการอนุมัติการชำระเงิน ผ่านทางเมนูประวัติการชำระเงิน ซึ่งจะแสดงสถานะว่าทางแอดมินได้รับหลักฐานการชำระเงิน และอนุมัติแต้มที่ใช้ในการเดินทางแล้วหรือยัง หากมีคำถามเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อทางแอดมินได้เลยค่ะ แต่ในกรณีที่เข้ากลุ่ม Carpool ไม่สำเร็จ ทางผู้โดยสารสามารถขอเงินคืนได้ค่ะ เมื่อมีแต้มในระบบแล้ว ผู้โดยสารกลับมายังหน้าค้นหาคนขับ และสามารถเลือกคนขับได้แล้ว โดยกดที่เพิ่มรายการของคนขับ จากนั้นจะมี pop-up แสดงข้อมูลรายละเอียดชื่อคนขับ รุ่นรถ และทะเบียนรถ เพื่อเป็นการยืนยันกับทางผู้โดยสารอีกครั้ง หากถูกต้องให้กดยืนยัน แล้วสถานะของคนขับจะเปลี่ยนไปเป็นคำว่า รอการตอบรับการขึ้นรถจากคนขับ หากมีคนขับตอบรับการเข้ากลุ่ม Carpool ผู้โดยสารจะทราบได้โดยจะมีอีเมลแจ้งมายังผู้โดยสาร ซึ่งอาจจะมีคนขับตอบรับเข้าร่วมกลุ่ม Carpool มากกว่า1คน ให้ผู้โดยสารเข้าโปรแกรม และกดยืนยันการเดินทางกับกลุ่ม Carpool ที่สนใจ โดยที่ผู้โดยสารสามารถเลือกกลุ่ม Carpool ได้เพียง1กลุ่มเท่านั้น และจะต้องเดินทางไปจนเสร็จสิ้นตามกำหนดการในส่วนถัดไปคือ เมนูรายการร่วมเดินทาง โดยผู้โดยสารสามารถเลือกกดดูรายละเอียดการเดินทาง ได้ที่หน้าปฏิทินที่มีการกำหนดวันเดินทางไว้ โดยกดไปที่วันที่เดินทางวันนั้นๆ และจัดแสดงข้อมูลของคนขับ และผู้ร่วมเดินทางท่านอื่น แถบจะแสดงข้อมูลการติดต่อของคนขับ เช่น เบอร์โทรศัพท์ อีเมล แอดมินมีทิปแนะนำค่ะ เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ขอให้ผู้ใช้สร้างไอคอนทางลัดเข้าโปรแกรม โดยสำหรับระบบ Android ผู้ใช้สามารถสร้างทางลัด โดยเพิ่มไปที่หน้าจอหลัก และสำหรับ iOS ผู้ใช้สามารถสร้างทางลัดโดยเพิ่มหน้าจอหลักเช่นกัน ในส่วนของเมนูอื่น ทางแอดมินจะอธิบายเพิ่มเติมในคลิปต่อไป ซึ่งในคลิปหน้าเราจะมาบอกขั้นตอนการลงทะเบียนเข้ากลุ่ม Carpool สำหรับคนขับ ติดตามกันต่อนะคะสำหรับท่านที่สนใจโปรแกรม Aitronic Carpool สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางลิงก์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ